งวดว่างหันสี่เจ็ดสองทะเบียนรถใหม่ถือหลายปานใดค่ะคนสวย
เอ้ยบ่หลายดอกคนอื่นเขาได้หลายบอกแต่ผู้อื่น
บอกตัวเพื่อนเป็นหยังเจ้าของคือว่าซื้อหลาย
เขาขึ้นซื้อตั้งสองหมื่นเขาขึ้นอันนี้อันใหม่
อัน เอ้าอีหยังนี่
บ่ฮู้กันมันอยู่
ได้แตะของแปลกมาฝาก
บักม่วงอยู่หน้าพ่อ
บ่
เซียนตี
แน่เซียนตี
แม่น
หกเจ็ดนั่งตัวเห็นเป็นเลขหยัง
หนูเห็นเป็นเลขสามกับเจ็ด
ถามนี่เจ็ดนี่นั่ง
แม่นนี่เลขสามหนูว่าเนี่ย
สามบ่นี่เบิ่งจังหนึ่งคือคือหกนี่เนาะ
แม่น แม่นจะเอาไว้ถ้าเบิ่งรถใหญ่เอามาฝาก
อัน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 นี้เห็นเลขบ่นี่ตัวที่สามฮะเทียนได้สามตัวนี่นี่ตัวนี้เห็นบ่
หนูว่าหนูก็ว่าเป็นเลขสี่นั่นแหล้ว
สี่บ่อีกคือเห็นคือเลขยี่สิบแต่บ่
ไปให้เขาเจ้าตีเอาให้เขาเจ้าเบิ่งเอา
บ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเอามาฝากบ่
แม่นไอ้ซี่เอามาฝาก
งวดบางหันได้ยินข่าวว่ารวยโอ้ยว่าสิเอิ้นมาดามเนาะ
คนอื่นรวยบอกแต่ผู้อื่นงวดว่าหันออมสินเขาเต็มเต็มๆเลยสี่เจ็ดสอง
เนาะ ป้าดเสียดายเนาะ
เสียดายครับจำนั่นละไป
งวดนี้เอาไหม
เอาวันนี้เอาไหม
งวดนี้เอาไหมได้ตัวนี้แม่นบ่
แมนแมนในตัวนั้นละเย่
เอาไปสั่นไปไปทำงาน
ซื้ออยู่ไสเนี่ยข้างในบ่
ทางในทางใน
ฮะ
ค่ะ
เอาจักบาท
พี่น้อง
เอาจักแก้วว่ามี
สาวอันร้านกาแฟคนสวยเอาของดีมาฝากแม่หมูว่าซั่นค่ะพี่น้องก็น่าหาหม่องแสงแจ้งแสงสว่างถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำก่อนนะเลขหยังน้อพี่น้องนี่น้องนางว่าสามว่าซั่นแต่แม่หมูคือเบิ่งเป็นคือจังหกแท้แต่ว่าน้องนางคือว่าสามแต่อันนี้น่ะเจ็ดคักเจ็ดแน่เลยนี่ค่ะอันนี้น่ะเจ็ดเจ็ดอีหลีเลยนี่แม่หมูเห็นเป็นเจ็ดอันนี้คือจังหกหกคือสามเอาผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ตีเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อตีเอาเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาสิว่าบ่เอามาฝากเนาะน้องเพิ่นเห็นค่ะแม่หมูบ่เห็นดอกน้องเพิ่นเห็นน้องเพิ่นเอามาฝากมันเป็นตัวเลขอีหลีล่ะพี่น้องทางนี้บ่มีบ่อ๋อออกมาเป็นตัวเลขอยากให้แม่หมูรวยบ่เหรอคันอยากให้แม่หมูรวยมาบอกเป็นตัวเลยเด้อมื้อแลงเด้อแต่ว่าอันนี้ก็สิเบิ่งไปซะก่อนหกนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าสามโอ้สามเบิ่งดีๆคือจังสามอีหลีล่ะพี่น้องสามเจ็ดบ่สามเจ็ดกับหกเจ็ดนี่ล่ะพี่น้องเอาสองตัวนี่ล่ะไผตีได้เป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อตาดีได้ตาลายก็บ่เห็นหุงเนาะค่ะเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งซอยกันพี่น้องเบิ่งซอยกันเอาซูมใกล้ซูมไกลค่ะเอาจังซั่นล่ะเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็มีแนวมาฝากพี่ตอนน้องเพียงส่ำนี้มื้อแลงแม่หมูสิลงเลขอาจารย์อ้วนให้เด้อค่ะเด้อได้ยินว่าฝันแล้วฝันเกี่ยวแก่กับแม่หมูพร้อมว่าซั่นแม่เพิ่นว่าเอามื้อแลงเจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า